1 คืบ 2 คืบ 3 คืบ 4 คืบ 5 คืบ โอ้ 5 คืบ ยาวขนาดพี่น้องเอ้ย
พี่เปียลูก
เอาแกกินไม่ได้เหรอ ขมเหรอ
มันบ่คมหรอก มันได้
ป่ามันเต็มแล้วป่ะ เอาทั้งพุ่นไม้ติแม่ เอาทั้งพุ่นไม้ติ ดินลม โอ้ยน้ำเลิกด้วยนี่ เอาเปียกนะ
อ่ะเปียกสิ
มันไปไม่เปียกเลยวะ น้ำเปียกเลย ได้ปะมันปากกันไหมเนี่ย โอ้ยแมลงต่ำ มันแรงต่ำอย่างนั้นหรือปะ งูวะ อีวถ้ามันอยู่ข้างในไม่เป็นไรอย่างงูอะ เอามาถ่ายกันนี่ไงสองข้างนี่ไง เอาข้าวมันจะเบลอๆหน่อย โอ้ยคอ คอเต้นเหรอเรือคอเต้นเหรอ โอ้หอยก็เต็ม
อืม อ๋อหอย สั้นไปทั้งสั้นไล่ไปทั้งปากมัน
ป๊อด ป๊อดเหนียวมาทายเราตัว
ไอ้เพิ่ไอ้เพิ่
อ่ะ
สั้นไปที่ละเปาะแล้วก็สั้นไปกองไว้มาปาดนี่
เดี๋ยวขยายกัน
อืมโอ้โห
โอ้ยกบก็มี มีกบนะ
กบนี้ที่มือได้ที่เทือกบ
โอ้ my god
เขียดบักจิกก็ดิ
อืมอืมอืม
มีจ็อกเกอร์อุ้ยมีกบกบกบ
my gosh
กบกบกบ
มันไม่ธรรมดาเอ้ยกบก็มีค่ะ อ๋
สั้นไป
โอ้ปลาสลิด
อ มีทุกสิ่งอย่างให้เลือกสรร ของดีทั้งนั้นนะ วิปลาซักเกอร์
ปากกระเนียง ปากกระเนียงมันบ่ออกสั้นมันนี้
ปลาซักเกอร์เยอะด้วยอ่ะ
บอกกับปากกระเนียง
ปลาซักเกอร์เนี่ยไม่ใช่ปลาประเทศไทยเลยนะ
นี่ไปหาเงียง
อย่าอวยกล้องแรงนะมันจะลายตา
อ๋อเหรอ
เอาหัวมัน
ซักเกอร์
อันนั้นเลือดออก
อ๋ออ๋อ
ถืออะไร
โอ้ยแล้วปลาซักเกอร์เอาไปเฮ็ดหยังกินเด้อ
โอ้ยปล่อยมัน
<laughs>
มันมีน้ำแบบนี้
ไม่ปล่อยให้ขยาย
แม่น
เอาไปที่จังไง
เนาะ โอ้ยตายมันเฮ็ดหยังบ่ได้ล่ะนอกจากเอาไปซักเกอร์
ทำไป
นอกจากเอาไปเลี้ยง
โอ้แม่ที่แข็งบ่เอา เบิ่งเล็กน้อยที่มันแบบนี้ ถ้าเกิดหลายเป็น10คน มันก็ได้อีช่อนสองอีช่อน
ปน
เมื่อนั้นได้ปรับบูตั้งหลายย้ายปิ้งปิ้งปรับบู
อืมเออ เอาให้อียายปิ้ง
นี่ปากกันยัง ยกคนละอันนะ ยกคนละอัน มันจะค่อย มันแห้งเราเอาบดหรอกค่ะ
นี่ไงผักไอ้ปลาอหย่างก็ ปลาอหย่างก็ที่อ้ายหยิบไปเมื่อไหร่เนี่ย ปลากระแยงฮะตั้งหลายตัว
เป็นไง
เออ
คือมันก็ติด
สอง
แกงใส่หน่อไม้ส้มนะแซ่บนะปลากระ
เออ ใช่อีกสองตัว
แยง
แกงบ่ไม่ส้ม
อยู่ในตระกูลปลาเนื้ออ่อน
แกงไหม
แกงเกลือตัว
เออแกงเบิดเดียวด้วย
ปลาส้น
ใส่หมดแล้วล่ะ ยกเว้นปลากระดี
มันไม่อร่อย
ใช่ๆงงมากว่าปลากระดิ่งคือบ่แซ่บ
แต่ว่าทอดแซ่บตากแดดเดียวทอด
เออ
แม่ครัวไว้ในถุงหัวตัดหัวไว้
กบล่ะ
กบว่าเอาออกมา
กบมันมีแต่เขียดติ
กบตัวนึง
<chuckles> กินขี้อ
เอาเทก่อนเขาเรียกชักโก้ออก
ี
เดี๋ยวก
มึงสิเอาชักโก้ออกปะ
บมันสิเต้นไหม
ใส่กบอ่ะ
มีกบตัวนึงน่ะ
ใส่
แม่นอยู่
ไหนดิ
มานี่
ว้า
คุณเอาบักกีดออก
อ๋
เอาออกมาปล่อย
โอ้เก่งมันกินมันติดมือ
อ
แม่น
อ่ะ ไปก่อน
ยก
เอา มันสิลงปะล่ะ
ยก
แม่จับปากมันไว้ก่อน
เปิดปากกว้างยัง โอ้ยปากแคบตั้งมาจะเป็นปากเลือดออก
อ่ะยกเท
มันเห็นไปถือทางไหนก็ต้องทาง
มาผิดทาง เอาไปทางพุ่นไหม
เดี๋ยวอย่าฟ้าอย่าฟ้าอย่าฟ้าแกะออกก่อน ให้จับไหมเนี่ย
อัดอยู่แม่
หือ
บอกจับบอกหู
<chuckles> บ่ได้บ่ได้ ถ้าจับกล้องนี่จับหยังบ่ได้ทั้งนั้น <chuckles> อ่า น้ำมันน้ำมัน
ได้ยินเหรอค่อยๆเท
อ๋อมันติดอย่างไรนะ
ฟองหน่อยเอ้า
อ๋อปองน้อย
ฟองหน่อย
ไปผิดทางติ
ต้องแก้ทั้งคุณ
<laughs>
ข้านออกมาดีๆ
ไปผิดทางก็จะลำบากนิดนึงนะ
ลำบากดอกนี่หนีมันยังมาได้
อือฮึ
ไปคนสาร
เอาไปทางไหน
เออแม่นอยู่ก็ไม่ได้ไงแต่ลำบากไง พูดนะโอ้ยน่าสงสารหมาตัวนี้มันคือสิคันอะ
อ้าวเท เท
ไม่ได้ มันหนัก
อ่ะ
มันหนัก
อ่ะ
เอามาให้มันที่กันละเอามาให้มันแบบ
อ่ะ
ทางนี้จะจับลูกไว้ อีสกุอีสกุ โอ้ย อีก
อ่ะ เย็บเย็บ
เอาไปแย่คำปุ่นเนี่ยไปแย่คำปุ่น
อืม
โอ้ยแย่แม่ไปใส่
คำผุนขาไม่ดี
ต่อน้ำมื้อนั้นเอาแย่ไว้ในห้าง
ไม่ได้ค่ะใช้คอนโด
เหยียบน้ำมันลงนะลูก
เหยียบยังนะแม่
น้ำนั่นใส่แล้วเอาตีนเหยียบแบบขี้ตมไว้นี่ค่อยเข้าดี
อ๋อ
สองข้างเลยเหยียบ
โอ้ยน้ำลึกมาก
น่าเล่นมาก ใดๆก็คือฉันต้องอาบน้ำก่อนเธอ
ลึกมาก
เออ จากมือคือไส้เนี่ยแบบ จากมือก็ยาม
สองมือ
อืมก็ได้หลายอยู่นะ
2 วัน
เออเนาะอยู่ได้เลยแหละไม่ต้อง ไปใส่แล้วล่ะเนี่ย
คนเฒ่าคนแก่ก็ระวังหน่อยนะครับ
หากินอยู่ในนี่แหละ
เพราะว่าพอมันติดลมแล้วหัวมันจะสัก
<laughs>
<laughs> ถ้าหัวมันสักก็คือตายเลยนะครับ
ตาย สัก สักเข้าไปในดินเหนียวติ สักเข้าไปในขี้ตมติ
แม่นครับ สักลงไปในขี้โคลนนี่แหละครับ การหมักขี้โคลนบางครั้งก็ต้องระวัง <laughs> ห้องน้ำธรรมชาติ
นี่คืองงมาก เออบางทีแบบ มันก็จะแบบ มันก็จะมัวมัวเนาะ ไม่รู้อะ
จับเลนเหรอ
อืมไม่อะ
น้ำธรรมชาติ
แสงมั้ง
มีโหมด slow motion ไหม
โอ้เพื่อ <laughs> หัวเราะ เด็กหัวเราะ
ลองปลาสักครู่ ตัดนะ ตัด
เงียงมันเหรอ
ค่อยๆยายนี่ปิ้งทันทีได้เลย
โอ้ปลา กระแยง
ยายปิ้งปิ้งปิ้ง ปัดนี้ก็
ปลายังปลาสร้อยป่ะปลา
ปลาสอยปลาสอยมื้อนั้นหลายๆใส่มือแรกหลายๆนั่น
สร้อย บ่ ปลาสร้อยเป็นเข้าเป็นหมู่แม่นเลย
ค่ะ
มาเป็นหมู่ถ้าได้คือได้
มาเป็นอีก้อนอีก้อนมาด้วย
หลาย ปลากระดี
แม่บ่อยู่ก็อายุแล้วยามเอา
โอ้ปลาสลิด ไปปล่อยได้ทีนี้ แยกปลาแล้วครับโอ้ ปลากระปู เยอะมากๆเต็มเลยพี่น้อง ดี หอยแล้วก็มี ไปแล้วครับ อาบน้ำดีกว่าครับ หมักดินฟ้ายังมาพอเก็บแบบแม่ เก็บได้ปะ เหรอ ได้จังหน่อย จะกินอยากเอาไปลาบ
ถ้าเราขับรถยุโรปอ่ะน่าจะไม่มี
นะ <laughs> ยุโรปอ่ะ
มันสิหน้ามันเป็น
โอ้ย โอ้โห เป็นเนื้อครับแบบสุก นี่ก็หนา